เฮาควรดีใจได้เมียเอิ้นมากินผลไม้เมียบอกว่า เมียปอกผลไม้ท่าว่าซั่นไสของเพิ่นอันใด โอ้ยคือปอกน่ารักแท้ เอา
อุ้ยไม่ใช่นะ
ไม่หยัง
นี่ของลูกนะนี่ของเธอ
ใส่ของกู ว่าจะแม่นผู้ให้คัก จะแม่นโอ้ยเฮ็ดน่าเกลียดแท้อีห่ามึงผลไม้กูก็เป็นผู้ซื้อ
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ของเธอของลูก
โอ้ย
เอาอีดี
เป็นแต่
พอได้รอเล่น อันนี้ของเธอ
สองมาตรฐาน
กินได้คือกันหมด ของลูก
มันบ่เป็นตากินอะมันเป็นตากินบ่เนี่ยมันหูอยู่นี่เอา
มันกินได้ มันคือกินบ่ได้
ห่วย
หยุด
โอ้ยเนาะ กินก็กินวะ
เห็นบ่กินได้ก็คือกินได้
อืม
กินให้เบิร์ดนี่เสียดายของ
เขียวเขียวหน่อยอหย่าง
องุ่น
องุ่นตีเขียวเขียวน่ะ
องุ่น อืมใส่กระดานมาตัด
เบิ่งองุ่นของลูกเบิ่งสาลี่ของลูก เบิ่งสาลี่ของกูว้าย
มันกินได้อยู่
ศูนย์วะ